แปลงข้างหลังที่เราไม่ได้หมักดินเนาะ ก็จะมีพวกของแกลบค่ะแกลบเนี่ยดิบพอมันเป็นแกลบที่มันดิบแล้วก็มาจากโรงสีข้าวเนี่ยค่ะจะมีพวกเม็ดหญ้า
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะเพราะว่าเนี่ยเราก็จะยืนถอน แบบเนี้ยค่ะออกแบบได้ง่ายค่ะสะดวกค่ะ
เนี่ย มันสะดวกค่ะในการเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวน้องไก่บอกว่ามีการหมักดินด้วยเพราะว่าถ้าไม่หมักดินมันจะมีหญ้าเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาดู ตรงที่น้องไก่หมักดินค่ะ แปลงทำใหม่ค่ะนี่
เนี่ยค่ะพอพวกเม็ดข้าวหรือว่าพวกอะไรนี้ที่เขาขึ้นมาเนี่ยค่ะอย่างกรณีแปลงเนี้ยหนูมีขี้ม้าหนูก็ใช้ขี้ม้าเลย
เอาแปลงนี้หนูผสมอะไรบ้างอะ
ก็มีขี้ม้ามีแกลบค่ะ
ขี้ม้ามีแกลบ
แล้วก็มีดินจากเตาเผาถ่าน
ดินใช้ดินจากเตาเผาถ่านพอดีเนี่ยน้องเขาเนี่ยนะคะ
ใช่ <laughs> ก็คือมีอะไรก็ใช้ค่ะนั่นเลยค่ะ
<laughs> โอ้เจ๋งมากมีอะไรก็ ใช่
มีอะไรก็ใช้
แล้วก็มาผสม1 ต่อ 1
ใช่ค่ะ
1 ต่อ 1เลยใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอนี่หมักเอามาหมักไว้นี่ประมาณกี่วัน
อันนี้หนูคาดว่าน่าจะได้แบบเป็นเดือนอยู่ค่ะเพราะว่าค่ะแต่อันนี้เพิ่งผ่านไปได้แค่10
เป็นเดือน
กว่าวัน เมล็ดข้าวที่เขาโผล่ขึ้นมาหรือหญ้าขึ้นมาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ
ค่ะนี่คือหมักไว้เพื่อปล่อยให้พวกเมล็ดพืชที่มันอยู่ในเนี้ยให้มัน
ค่ะ ใช่ค่ะ รอบแรกคือ
งอก
เรารดน้ำให้ชุ่มเลยให้เขาปล่อยให้เขางอกเลย
รอบ รดน้ำให้ชุ่มนี่ประมาณกี่วัน
หนูรดน้ำรอบแรกก็คือปล่อยให้ชุ่มนี่ประมาณ2-3 วันแล้วก็
2-3 วันรดหรือ
อาทิตย์หนึ่ง
ว่ารดทุกวัน
อาทิตย์หนึ่งพอเขาเริ่มแบบว่าไอ้พวก เมล็ดนะคะเขางอก หนูก็เอานี่มาคุมเลยค่ะ
อ๋อตอนแรกเราเปิดนะคะตอนแรกน้องไก่จะเปิดแปลงนะคะแล้วรดน้ำให้ชุ่มอยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 วันพอ 2-3 วันพวกหญ้าพวกอะไรเมล็ดพืชต่างๆเขายังงอก
ค่ะ ค่ะ
พองอกเสร็จน้องไก่เอาทำไมคะ
ตัดวงจร ตัดวงจร
นี่ ตัดวงจรการนี่เลยกะว่าให้งอกเต็มที่แล้วก็ปิด
ค่ะตัดวงจร ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็หมักไว้เป็นเดือนค่ะ
ค่ะ
เป็นการแก้ปัญหาเรื่องวัชพืชพวกหญ้าพวกอะไรค่ะนี่โอ้สุดยอดเก่งมากเลยอ๋อเป็นไอเดีย
ของหญ้าใช่ มันเป็นการเรียนรู้ค่ะค่ะ
เรียนรู้น้องเขาชอบในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เห็นตัวเงินชัดๆใช่ไหม4 แปลง
ใช่ค่ะ
30 กิโล
ได้ประมาณ36 กิโลอยู่ค่ะ
36 กิโลกิโลละ100
ค่ะ ค่ะ
3,600 4 แปลง
อันจริงๆเนี่ยถ้าน่าจะถือจริงๆมันน่าจะเกินนั้นเพราะว่าหนูส่วนมาก
เกินอีก
ที่ตัดให้ลูกค้ากอมันใหญ่ส่วนมากจะเป็นแบบว่าเขาสั่ง1 กิโลเราจะมีประมาณโลสาม โลสามขีดแถมให้ไปเลยเพราะว่ามันหนัก
อ๋อ เห็นไหมคะ
ช่วงที่แล้วคอสค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะเพราะว่าอากาศด้วย
ค่ะ
ด้วยที่อากาศเขาค่อนข้างเย็นด้วย
คอสตัวเนาะตัว
ค่ะมินิคอสน้ำหนักเขาเยอะค่ะ
มินิคอส ที่ปลูกก็จะมีไอตัวนั้นเป็นสลัดใช่ไหมลูกตัวหยองหยอง
ไอ้นั้นฟิลเล่ค่ะฟิลเล่ก็กรอบค่ะฟิลเล่ก็จะอยู่ในตระกูลของผักกาดแก้วกรอบกรอบ
อ๋อฟิลเล่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
รสชาติดี
ฟิลเล่ผักกาดแก้วแล้วก็
กรอบหวาน
red oak
ค่ะ
green oak แล้วก็
มินิคอสค่ะ
mini cos นี่เป็นผักต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ เซตเนี้ยที่เราหมักดินไว้นี่หนูว่าจะใส่เป็นพวก ไอ้ butterhead ค่ะ มันจะสวยเหมือนดอกกุหลาบ
อ๋อ butterhead ยังไม่ลงใช่ไหมตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อ butterhead
อันนี้เพาะ ก็จะเพาะเพิ่งเซตนี้
อืม
พอผักเริ่มชุดนี้ได้สัก15 วันก็ เดี๋ยวเริ่มเพาะต้นกล้าใหม่ค่ะ
อืมเดี๋ยวมาเรียนรู้เพราะเดี๋ยวมาอยู่ใกล้ๆน้องไก่ <laughs> ตอนนี้
ค่ะ มันจะได้ไม่ขาดไม่มันไม่ขาดตอนนะคะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่เพราะอะไรเรากินด้วย
ใช่
แล้วเราก็ปลอดภัยแล้วก็ คนมาซื้อเราเขาก็นี่ด้วยแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใคร
ค่ะ จริงๆ ข้อดีของเราน่าจะได้เรื่องของพวกคนที่เขาผ่านทางคือเราบางทีเราไม่ได้รู้จักเลยค่ะ
อืม อืม
เขาก็เห็นเราตัดก็จอดแล้วก็ขอเบอร์
เขาเห็น <coughs> อ๋อ
ช่วงจังหวะที่หรือก็บางทีก็ขอเฟซบุ๊กเราไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออเฟซบุ๊กน้องไก่อะไรนะ
รุ่งทิพย์ค่ะ
รุ่งทิพย์ภาษาไทยหรือภาษา
ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษ
รุ่งทิพย์แข็งฉลาด
โอเค
ก็ RUNGTHIP ค่ะแล้วก็
อ่า รุ่งทิพย์
KANG
เดี๋ยวหนูได้ยังไงเดี๋ยวหนู
CH เลยค่ะ
ทัตยานะ
ค่ะ
ทัตยาสัตปานนท์หนูน้องไก่จะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลง
ค่ะ อ่าค่ะ
YouTube ก็จะได้เห็นด้วย <laughs> ต้อง
ค่ะยินดีค่ะ จริงๆมันความรู้เนาะหนูก็
อืม
มันเกิดจาก ถามว่าเรามีความรู้เยอะไหมก็ไม่ได้มีเยอะแต่ว่ามันเกิดจากการแบบผิดถูกผิดถูกเนี่ยค่ะ
ลองแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วย
ค่ะ ความชอบ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรื่องของเป็นอินทรีย์ด้วยอันไหนที่เคมี
ค่ะ ไม่เอา
ไก่ไม่เอาเลยค่ะนี่เหมือนกันเลยค่ะบอกว่าถ้า เคมีเนี่ยจะแม้แต่ปุ๋ยเคมียังไม่อยาก แตะเลยอะอยากอันเนี้ยนะคะ
ก็เซตที่สองเราน่าจะ มันน่าจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะเพราะว่ามันเริ่มเป็นแบบแปลงเราก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเนาะค่ะมันเป็นร่องรอยของการทำต่างๆก็ยังไม่ได้จัด
ค่ะ
ระบบไม่ได้จัดอะไร
นี่ ดูค่ะนี่ไม้เสาก็ที่
<laughs>
ตอนเขามาทำถนนค่ะ
ใช่
เขาตัดนี่น้องไก่ก็เอามาเป็นเสานี่เห็นไหมคะแล้วก็การทำนี่
ใช่ค่ะ ระดับ
ความสูงเราเท่ากันแล้วคราวนี้เวลานี่เห็นไหมคะเนี่ยถึงนี้ได้หมดเลยจะหยิบจะนี่อะไรก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมันสะดวก
มันสะดวกมากเลยนะคะถือว่าเป็นไอเดียในการทำแปลงสำหรับคนที่อยากปลูกผักทานเองนะคะในพื้นที่เนี่ยแค่แปลงหนึ่งก็ไม่หมดแล้วนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวกว่าฝั่งนู้น
ถ้าจะทานเอง หรือจะทำขายก็ยิ่งดี เพราะพื้นที่
จริงๆถ้ามีในบ้านหนูว่าสามารถปลูกเป็นแบบพวก สวนครัวก็น่าจะได้ดีอยู่
ใช่
เพราะว่าค่ะอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะขึ้นได้เยอะอยู่ค่ะตอนนี้ทั้งฝั่งนู้นที่หนูเพิ่งลงหอมเลยไปได้ประมาณ5 วัน
อืม ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็หมักแปลงเนาะอยู่ในขั้นตอนหมักแปลงน้องไก่จะเป็นคนเพาะเองนะคะเพาะเมล็ดเองเมล็ดที่สั่งมา
ค่ะค่ะค่ะ เมล็ดก็ที่เห็นตั้งต้นนั้นน่ะพวกหนูพากันเก็บเมล็ดพันธุ์เอ้งเลยค่ะ
โอ ค่ะหนึ่งทำเดี๋ยวไปดูว่า
ค่ะ
ตอนนี้ก็ลง
อันนี้เป็นคอสค่ะ แต่ว่า
คอสนะคะ
อันนี้แปลงนี้เราทดสอบด้วยการใช้กากมัน
นี่ตอนนี้
ค่ะ
ใช้กากมันเพราะว่าพื้นที่ของเราตรงนี้ใกล้กับ
มีลงแป้ง
โรงงานรับซื้อมัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ นี่ก็ใช้กากมันก็ลองดูเพิ่งลองใช่ไหมคะ
ค่ะพอดีช่วงเมื่อกี้เราเอามาใส่กับ ไร่ แล้วก็เลยทดสอบดูว่าถ้าเราใช้กับใช้นี้จะเป็นยังไง
เอามาใช้ อ๋อนี่เห็นไหมมีการเรียนรู้มีการทดลองตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็หนูเอา
ก็เลย ลอง
ดินกากมันแล้วก็ผสมกับปุ๋ยใช่ไหมคะ
อันนี้ของหนูนี่แปลงนี้เป็นแบบขี้ม้า
1 ต่อ 1เหมือนกัน ขี้ม้ากับ
แล้วก็ดินแล้วก็กากมันค่ะ
อ๋อ
แต่เนี่ยกับแกลบ อันนี้จะเป็นสี่อย่างแต่ว่าข้อเสียของเขาคือแกลบอะถ้ามันไม่ผ่านการหมักค่ะเนี่ยจะมีแบบเม็ดข้าวเนี่ยขึ้น
อืม อืม มันจะมีเม็ดข้าวขึ้น
ค่ะแต่อันนี้คือหนูใจร้อนเหมือนกันก็ <laughs> พออยากทำให้มันทันลูกค้าจริงๆ
เออ <laughs> แล้วให้ทานลูกค้านี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทดสอบทดลองเดี๋ยวจะได้มาเรียนรู้กันเนาะ
หนูก็ใจร้อน ค่ะ ค่ะแต่ฝั่งนี้ก็หนูคิดว่าเนี่ยหอมตัวนี้น่าจะสวยได้
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนนั้นใช่ไหม
เพราะว่า อันนี้ค่ะ
ใช้หมัก
อันนี้แต่แค่กลบเนี่ยแปลงเนี้ยใช้วิธีการ หมักเหมือนกันกับตัวนี้แต่ถามว่าหมักก็ไม่ผ่านการหมักนะคะเพราะว่าหนูแปลงแล้วหนูก็พากันปลูกได้เลย
อ๋อตัวนี้ก็เป็น
แต่หญ้าจะเยอะมากค่ะกากมันค่ะ
กากมันไหม อ๋อตัวนี้ก็กากมันเหมือนกันแล้วก็เอามาปลูก
ค่ะ
หอมเลยนะคะหอมแบ่งนี่แหละนะคะนี่ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ประมาณอีกสัก1 เดือนหนูคิดว่าน่าจะแบบ
โอ
สว้ย
สวยค่ะเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวจะมา
ค่ะ
ให้ผู้ชมได้เห็นความคืบหน้าแล้วก็หอมเลยปลูกกับ
ค่ะ
อีกนะคะตอนนี้ก็เป็นผักบุ้งค่ะนี่แปลงผักบุ้ง
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นอะไรนะคะ
ผักขมแดงค่ะอันนั้น
ผักขมแดง
คิดว่าน่าจะสวยอยู่ถ้าเขาขึ้นหมดอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากำลังโผล่
ค่ะแล้วก็หนึ่งเห็นไหมคะใช้เศษ
เบื่อที่ค่ะ
กระเบื้องที่หักไม่ทิ้งเลย
ค่ะ
<laughs> เอามานี่ค่ะเอามา ทำเป็นไม่ต้องไปขุดให้เหนื่อยเลยแล้วก็เอา
ค่ะ
ดินเอาปุ๋ยมาใส่ลงไปเลยนะคะ
อันนี้ทางฝั่งนี้หนูใช้เป็นแบบใบไผ่คลุกไปด้วย
โอ้ใช้ใบไผ่คลุกไปด้วย
ค่ะเพราะว่าที่สวนปลูกไผ่ก็เลยใช้ใบไผ่ไปด้วย
อ๋อ ดูสิ เห็นไหมคะใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่เนี่ยข้อเสียก็คือมันพอมันต่ำเนี้ยค่ะหนูแบบมีปัญหาเรื่องของการปลูกแล้วก็
เก่งมาก
เอาหญ้าเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าใช่ค่ะแต่สำหรับคนที่เขา
ต้องมานั่ง
มีพื้นที่จำกัดก็ใช้ได้ค่ะหนูคิดว่าได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ง่ายด้วย
เห็นไหมคะใช้พื้นที่
ค่ะ
ทุกที่ให้เป็นประโยชน์เป็นเงินทั้งนั้นเลย
ค่ะ
<laughs> โอ้ตัวนี้ก็ผักกาดเขียว
ผักกาดขาวค่ะอันนี้ผักกาดขาวค่ะ
ผักกาดขาวเหรออ๋อ
ผักกาดขาว หางหงส์ค่ะ
ผักกาดขาว ผักกาดขาวผักกาดขาวพื้นบ้านเราเนาะตัวนี้
ผักกาดขาวนี่รู้สึกจะได้พันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่ค่ะเป็นหางหงส์มันจะขึ้นแบบสูง
เหรอ ไอ้ที่สูงสูงยาวๆโอ้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่เวลาเราไปซื้อมันจะเจอไอ้พวกอันเนี้ย
เพราะว่าที่เราลงอ่ะมันจะไม่ได้งามแบบพรึบพรับไวเหมือนกับเคมีอยู่แล้วเนาะพวกนี้ก็ค่อยๆค่ะค่อยๆงาม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
ค่ะ อย่างกรณีคอสทางฝั่งโน้นหนูก็ ลงไปได้ประมาณ6 วัน
อ๋อตอนนี้
ก็ถือว่าสูงอยู่ใช้ได้
อ๋อค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม
อันนี้ก็ขี้หมู
การทำง่ายๆไม่ต้องไปลงทุนขุดเลยค่ะมาแล้วก็นี่วางนะคะก็ได้ไอเดียรูปแบบกับ น้องไก่นะคะให้ความคิดมาเดี๋ยวพาไปดูผักอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ง่ายอะไม้ท่อนใหญ่เนาะทีนี้เรื่องของเรื่องคือที่ต้องเผาเงี้ยเพราะว่าหนูอยากได้แกลบ
แกเผา
ค่ะแกลบเผา แล้วก็ใช้วิธีการรดน้ำเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องที่เราใช้แกลบดิบแล้วมันเป็นเม็ดข้าวอะค่ะ
เออที่นั่นนะท่านน้องไก่ของ
ค่ะ
พูนสุขเป็นอาจารย์ราชภัฏเขามาเนี่ย
ค่ะ
เขาเอาแกบเผาหนึ่ง แปลงยาว4 เมตร
ค่ะ
กว้างประมาณ50 เซน
ค่ะ
เขาใช้ แกลบ
ค่ะ
ดำ8คุเล็กอ่ะคุเล็กๆเราอ่ะแล้วก็ขี้วัว
ค่ะ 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 ค่ะอันนี้จะสวยสวยสวยสำหรับคนที่ปลูกนะคะแต่ว่ายังไม่ห่อให้
8คุเหมือนกัน
คืออันนี้ mini cos
mini cos นี่สวยมากนี่ปลูกได้กี่วันแล้ว
อันนี้ประมาณ10 กว่าวันเองค่ะเนี่ย
อุ้ย10 กว่าวันเลยสวยขนาดนี้
ค่ะ10 กว่าวัน ในความรู้สึกของหนูคือมันไม่ได้เขียวอีเลยแต่ว่า
อืม
ใบเขาเนี่ยมันนุ่มมันเนี่ยแสดงว่าคือเขาจะห่อแล้ว
อืมอันนี้ก็จะห่อไหม
ค่ะห่อ
อ๋อที่ห่อแล้วนึกว่าเขาเป็นแบบอันนั้นเลย
ห่อค่ะอันนี้กินอร่อย
แล้วผักพวกนี้เขาจะกินกัน
กินได้ทุกอย่างส้มตำสลัด
พึ่ง เหรอ
ผัดน้ำมันหอย
อืม
ทำต้มจืด
เหรอ
ค่ะได้อันนี้จะหลากเมนูอยู่
อืม
คล้ายๆกับ ผักกาดขาวกะหล่ำแต่มันจะกรอบ
เวลาไอ้ต้มจืดพวกเนี่ยเราก็ใส่ลงไปใช่ไหมอืม
ค่ะ ค่ะค่ะ หมูย่างอร่อย
เหรอ
หมูย่างค่ะหมูย่างต้องเข้า
อืม
ค่ะ
อืมโอ้โห
อะไรก็จะเป็นฝั่งนู้นที่หนูว่าดินมันจะสวยที่สุดก็เป็นฝั่ง
ใช่ฝั่ง
ค่ะ เรดโอ๊กเนาะ
อ๋อนี่มันจะห่อแล้วใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มห่อ
ค่ะ
นะคะ แม้ว่าจะไม่สวยมากเพราะอากาศร้อนมากจริงๆค่ะอากาศร้อนแต่สวยได้ขนาดนี้ก็โอเคนะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นที่ดิน หนูคิดว่ามันเป็นที่ดินด้วยค่ะเพราะว่าดินตรงเนี้ย
เหรอ อ๋อดินมันแน่น
ค่ะแน่น
ที่ว่าทดลองเพราะว่า
ใช่ค่ะเป็นการทดลองคือแปลงนี้มันค่อนข้างที่จะมีแกลบแล้วก็พวก
ใช่
ความนุ่มของดินนะคะสังเกตดูเนื้อดินจะแบบแข็งเลยค่ะเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบทำให้ผักเขาไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร
อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
ก็คือน้องไก่ทำไปด้วย ทดลองไปด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
นะคะก็ มีการเรียนรู้
ค่ะอันไหนที่มันผิดก็ไม่ต้องทำตามนะคะอันไหนที่ถูกก็คือทำเลยค่ะ
ไปในตัว อ่า อ่าค่ะ ค่ะ
นั่นแหละแต่อย่างกรณีที่ดินข้างล่างหนูอยากให้ทำอยู่เพราะว่า มันง่ายแล้วมันสวยไว
ค่ะ ตรงนี้บอกสูตรไปแล้วนะคะนี่ บอกสูตรไปแล้วนะคะ น้องไก่บอกแล้วนี่ทั้ง ผักกาดแก้วเนาะ
ค่ะ
นี่ก็เรดโอ๊คค่ะสวยมาก
ค่ะ
ตัวนี้กี่วันน้องไก่
อันนี้ได้20 วันแล้วค่ะ
20 วันโอ้โห
ค่ะ อันนี้ก็อีกประมาณ
20 วันก็อีกกี่วัน
10 วันก็ได้ตัดแล้วค่ะ
10 วันก็ได้ตัดแล้วเดี๋ยวก็จะได้เงินแล้ว
จริงๆ ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวอีก10 วันจะมาเดี๋ยวจะมาชิมด้วย
อันนี้ หนูใส่ลองเป็น หนูไปที่ ไม่ใช่ผักชีนะคะนี่เป็น
อ้าวเหรอ
baby carrot
อ้าว
ใช่ครูน่าจะได้ปั่นน้ำเล็ก
อ๋อไอ้ที่ไอ้เล็กๆตาเรานึกว่าผักชี
ๆค่ะอันที่หวานเมื่อกี้ก็
<laughs> baby carrot
baby carrot ค่ะ
อ๋อเหรอนี่นะคะเรานึกว่าผักชีจีน
ค่ะ <laughs>
baby carrot ค่ะ
เนี่ย แปลงต่อไปหนูก็คิดว่าหนูจะใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าหนูคิดว่าเขางามได้ไวอยู่ค่ะเนี่ย เพราะว่าดินมันสังเกตดูว่าดินมันจะนุ่มมากค่ะเวลาที่จับอย่างเงี้ยค่ะนุ่มแบบ
แล้วแต่เขาดูไอ้ความหนาของดินประมาณเท่าไหร่เนี่ย
หนูก็ไม่ได้วัดเลยนะคะจริงๆก็หนูก็ใส่เข้าไปเลย
ลึกเนาะ
น่าจะเกินหนึ่งข้อมืออยู่นะใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่สุดเลยค่ะก็น่าจะประมาณเนี้ย
ค่ะ
ไปประมาณสักเท่าไหร่ละ 1 2 3 4 4 5 นิ้ว ประมาณ5 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ
แล้วพอเราเวลาที่เราหมักก็เราก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องของหญ้าเนาะจริงๆดินก็นุ่ม
ได้เลย ใช่โอ้โหนี่ค่ะพอหมักแล้ว
อันนี้แบบนี้จะดีกว่านะคะถ้าสำหรับแบบทางบ้านอยากทำเนาะหนูคิดว่า
ค่ะ ใช่
อันนั้นคือหนูเรียนรู้ <laughs> หนูลองได้
นี่แหละนี่ตัวนี้น้องไก่ให้ทำตามแล้วก็มาดูค่ะนี่
ค่ะ ค่ะฟังเนี่ย
กรีนโอ๊กสวยมาก
ค่ะ
เข้ากันนะคะกรีนโอ๊กดูสิเนี่ยผสมแบบหนาเยอะแล้วก็
ค่ะ
แมลงก็ไม่ลงใช่ไหม
เขามีกวนบ้างแต่เราใช้น้ำส้มควันไม้ไล่ค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วมี อ๋อนี่ค่ะเคล็ดลับของการไล่แมลงก็คือน้ำส้มควันไม้เชื่อใจได้ค่ะเพราะว่ารู้จักน้องไก่มานะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องผักอินทรีย์กันตลอดเลยค่ะ
กวนบ้าง ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้าใครสนใจได้ไปดู Facebook เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนแล้วก็ใครสนใจนี่ สามารถเดี๋ยวปลูกเยอะๆส่งได้เนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าแบบคนที่แบบมีกิจกรรมมันไม่ได้ทำทั้งวันนะคะก็ถือว่าทำได้
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแปลงพวกนี้ก็คืออาศัยแค่ที่ทำกันเนี่ย หยุดเสาร์อาทิตย์
อืม
แฟนกับน้องๆก็มาช่วยกันทำให้ค่ะ
อืม
ก็ขึ้นไปทีละสองแปลงสองแปลง
อืม
แต่พอมันครบแล้วก็
รดน้ำ
หนูปลูกหนูปลูกกับรดน้ำคนเดียวมันแค่แบบแป๊บใช้เวลาไม่นานอะค่ะ แล้วเวลาที่เหลือเราไปทำอะไรก็ไปค่ะ
รดน้ำทุกวัน
ค่ะเช้ากับเย็น
เช้าเย็นเลยนี่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ไม่มากอย่าให้แฉะค่ะ
อ๋อแต่อย่าให้แฉะ
ค่ะ
นะคะแต่เขาถ้าแฉะก็เขาก็ระบายน้ำได้เนอะก็คือว่าชุ่มนะคะนี่นะคะโอ้สุดยอดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้เคล็ดลับดีๆในการปลูกผักอินทรีย์ที่
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นผักที่หายากแล้วก็ปลูกยากนะคะแต่มาดูน้องไก่พูดแล้วแล้วก็ทำแล้วก็เห็นแล้วว่าปลูกได้ง่ายๆสบายแล้วก็มีการ ได้เทคนิคในการทำแปลงปลูกผักที่
ค่ะ
ถือว่าสะดวกกับคน กับตัวเราเองในการที่จะดูแลเรื่องวัชพืชแล้วก็การรดนะคะ
ค่ะ
เอาตามความสูงตัวเองค่ะที่ถนัดนะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องไก่มากๆที่ให้เคล็ดลับความนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพอถึงช่วง เก็บ ผลผลิตอีก10 วันค่ะ เดี๋ยวจะมาดูนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ น่าจะไม่พอ <laughs> ลูกค้าแถวนี้นะคะนี่เห็นไหมเป็นเส้นทาง4 เลนค่ะ คนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นนะคะ แล้วเขาก็แวะซื้อแวะซื้อน้องไก่ว่าขายไม่ทันเลยค่ะนี่ต้องเร่งที่จะ ปลูกเพื่อให้ทันลูกค้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย